ฉันไม่เป็นไร ชีวิตดำเนินต่อไป อย่าถามว่าฉันเจ็บไหม ที่เธอทำร้ายคราวนั้น ไม่ต้องห่วงใย ตอนรักไม่เคยห่วงฉัน ตอนทิ้งไม่เห็นห่วงกัน ตอนนี้ห่วงฉันทำไม แยกกันไป ตั้งนาน อยากขุดคุยไปเพื่อใคร ฉันเจ็บแค่ไหน บอกเธอได้เพียงเท่านี้ มันเจ็บแค่ตอนหายใจแค่วันละหลายหมื่นครั้งแค่หมดไม่เหลือความหวัง แค่พังไม่มีชิ้นดีมันเจ็บแค่ตอนหายใจ เจ็บไปอีกนานหลายปีคงเจ็บไม่มากกว่านี้ ทุรนทุรายอีกนาน ฉันไม่เป็นไร ยังฝืนยังทนอยู่ไหว หมดลมหายใจวันไหน ฉันคงจะหายวันนั้น ไม่ได้สั่งเสีย ไม่เห็นต้องดูใจกัน ผ่านไปแค่วันต่อวัน ไม่รู้อยู่เพื่ออะไร แยกกันไป ตั้งนาน อยากขุดคุยไปเพื่อใครฉันเจ็บแค่ไหน บอกเธอได้เพียงเท่านี้ โอ้มันเจ็บแค่ตอนหายใจแค่วันละหลายหมื่นครั้งแค่หมดไม่เหลือความหวัง แค่พังไม่มีชิ้นดีมันเจ็บแค่ตอนหายใจ เจ็บไปอีกนานหลายปี คงเจ็บไม่มากกว่านี้ ทุรนทุรายอีกนานมันเจ็บแค่ตอนหายใจ มันเจ็บแค่ตอนหายใจเจ็บไปอีกนานหลายปีคงเจ็บไม่มากกว่านี้ ทุรนทุรายอีกนาน
และนี่คือแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะอารีดอาสยามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้นะคะมาเปิดรายการพร้อมกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นก็ต้องขอทักทายอารีดแล้วก็แฟนๆรายการโน้งเนงโน้งแกระนี่ค่ะมาเจอกับเราสาวสองคนนะคะสาวใต้กับหนุ่มใต้เลย
ครับ นุ่มใต้ครับ
นะคะสำหรับเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้
เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าจะพูดว่าล่าสุดไหมครับ
ค่ะ
เพราะมันออกมานานแล้วเหมือนกัน
ออกมานานแล้วแต่ว่าดังมากดังจนถึงทุกวันนี้
เพลง ครับผม ทุกวันนี้เลยหากินด้วยเพลงนี้ครับ
ค่ะ นะคะ
<laughs> เป็นเพลงหากินก็ว่าได้นะครับ
ใช่แล้วนะคะเจ็บแค่ตอนหายใจ
ครับผม
เป็นอัลบั้มหรือยังสำหรับเพลงนี้
ยังไม่เต็มครับ แต่ว่าเป็นออกมาแค่2ซิงเกิลนะครับ
ค่ะ กระแสการตอบรับ
กระแสการตอบรับนี้ดีค่อนข้างดีเลยครับค่อนข้างดี
ดีมาก พอใจไหมอะ
ครับ พอใจไหมพอใจครับ แต่ว่าอยากทำให้เต็มที่กว่านี้ฮะอันนี้ก็
ค่ะ ใช่แล้วที่ต้องถามว่ามีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้บ้าง
ส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
ด้วยภาพของอาสยามเป็นศิลปินใต้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เป็นคนใต้เนี่ย แล้วเพลงเนื้อเพลงมันมาเป็นภาษากลางเลยพี่ แต่ว่าผมมีส่วนร่วมในการ ที่ออกแบบดีไซน์ดัดแปลง
ดัดแปลงให้เป็นภาษาใต้
ให้เป็น ภาษาใต้ครับ อย่างเช่นอันเนี้ย มันเจ็บแค่ตอนหายใจ กลายเป็นมันเจ็บแค่ตอนหายใจใช่ไหมฮะมันก็ได้กลิ่นอายความเป็นใต้ขึ้นมานิดนึงนะครับ
แค่ตอนหายใจ ใช่ ชอบก็ตรงนี้แหละ
ตรงเนี้ยฮะตรงเนี้ย
มันมีเสน่ห์ก็ตรงนี้แหละนะคะทีนี้เชื่อได้ว่านะคะจากเดิมที่รู้จักอารีนะคะจากไม่หล่อแต่รักจริงนะคะกลุ่มแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นไหมจากซิงเกิลเพลงนี้เพลงใหม่
<laughs> ขาย เพิ่มมากขึ้นครับ คือกลุ่มแฟนคลับผมเนี่ยจะเป็นวัยรุ่นที่กำลังเรียนมากกว่า
ค่ะ ใช่ใช่นะคะ
นะครับคือ ถ้าเดินแถวใต้ถ้าไปตามโรงเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยฮะจะเป็นที่รู้จักมากเลย
เป็นที่รู้จัก
ครับ
แสดงว่าเราก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เป็น target group เช่นเดียวกันนะจ๊ะ
ครับ
ต้องถามก่อนชื่ออารีดต้องบอกว่าชื่อแปลกหลายคนอาจจะแบบว่าสงสัยว่าอารีดนี่เป็นชื่อจริงหรือเปล่า
เชียริส เป็นชื่อจริงครับเป็นชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้
ค่ะ ความหมายอ่ะ
ความหมายอะไรครับเป็นความหมายแบบกว้างๆนะไม่ได้
ค่ะ
หมายความว่าอะไรเฉพาะเจาะจงคือหมายความว่า คนที่ชื่อนี้ก็คือถ้าเกิดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จประมาณนั้น
โอ้โหชีวิตทุกวันนี้ก็เลยแบบว่าประสบความสำเร็จยัง
ประมาณ ก็ในระดับหนึ่งฮะแต่ว่ายังจะต้องไป
ระดับหนึ่ง ค่ะ
ความฝันเราคืออยากไปให้ไกลกว่านี้ครับ
นะคะนี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
ก็ถือว่าเป็น
แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะจุดหนึ่ง
เลยครึ่งทางมาแล้วฮะครับผม
นะคะทีนี้ต้องถามก่อนเลยเพราะว่ามีหลายคนเขาบอกว่าอารีเนี่ยนะแอบปลื้มแอบชอบพี่หนูมิเตอร์กับผีล่วงไก่
ผีล่วงไกด์ครับ
ไส้ชอบสองคนนี้
ใส่ชอบสองคนนี้ใช่ไหมครับ เร่งตายดีไหม
ได้เล่นได้เลยนี่รายการน้องเด้งน้องแกละเล่นได้
<laughs> พี่หลวงไก่ก็เป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่ตอนที่สมัยยังเรียนอยู่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ม.5 ม.6 ก็ฟังเพลงของพี่หลวงไก่คือ
อืม
ขวัญใจพี่หลวงครับ
อ
พี่อู๋เคยืฟังไหมครับ
ม อ่ะเคยฟังแต่อยากฟังอริดร้อง
จะแลงให้รอ4 ปีให้เธอเรียนจบ นี่เป็นไง
เออรอ10 ปี
แล้วเธอจะลบ มาพบที่เมืองลูกตอเนี่ยแค่นี้ก่อน
นี่เลย
เพลงนี้ออกมาผมชอบมากเลยแล้วก็เอาไปแกะเล่นกันกับวงเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ แล้วก็พี่หลวงไก่ก็เป็นศิลปินที่บุกเบิกแนวเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตด้วยในค่ายนี้นะครับเป็นคนแรกๆเลย
ใช่นะคะ ใช่เลย
นะครับแล้วพวกเราก็เป็นรุ่นน้องที่เดินตามใช่ครับ
ต่อมาก็คือเป็นรุ่นน้องนะแล้วทีนี้มาที่พี่หนูมิเตอร์ทำไมถึงชอบพี่หนู
นะครับ พี่หนูมิเตอร์พี่หนูมิเตอร์เป็นแนวเพลงที่ร่วมสมัยแล้วก็เป็นการที่ดึงลูกทุ่งกับเพื่อชีวิตมารวมกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
กลายเป็นแนวลูกทุ่งเพื่อชีวิตที่เขาเรียกกันติดปากทุกวันนี้
ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็
อืม
พี่หนู ที่ผมประทับใจมากกว่านั้นคือผมได้ร่วมงานกับพี่หนูในอัลบั้มแรกคือไม่หล่อแต่รักจริง
ค่ะ อืม
พี่หนูเป็นโปรดิวเซอร์ให้นะครับครับ
อ๋อก็เลยแอบ ประทับใจเพิ่มมากขึ้นนะคะทีนี้แหล่งใต้แล้วค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
ประทับใจประทับใจมาก แรงตายแล้ว เป็นคนจังหวัดกระบี่ครับ
กระบี่เลยเนี่ยคนเมืองกระบี่นะคะ
อืม ครับ
นี่แค่แบบว่าคร่าวๆยังไม่ลึกพอเพราะว่ารายการเรานะคะชอบเจาะลึกต้องลึกๆด้วยนะคะในช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
ยังไม่ลึกพอ นั่นไง ครับ